ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย
ข้าพเจ้า นางสาวอลิสา ชาวเวียง อายุ 32 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ บรรจุแต่งตั้ง วันที่ 22 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเจดีย์แม่ครัว ช่วยราชการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงใหม่เขต 2 ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษา ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2543 โรงเรียนบ้านถ้ำผาลาด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2546 โรงเรียนฝายกวางวิทยาคม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา 2549 โรงเรียนฝายกวางวิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย ปีการศึกษา 2555 มหาวิทยาลัยพายัพ การปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ถึง 5/2 ระดับประถมศึกษาปีที่ 6/1 ถึง 6/2 จำนวน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากกลุ่มงานต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่ดังนี้ 1. ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นร่วม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 2. ปฏิบัติหน้าที่สอนกลุ่มสาระภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ถึง 5/2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ถึง 6/2 3. ปฏิบัติหน้าที่จัดทำงานเอกสารในชั้นเรียน ออมทรัพย์นักเรียน 4. ปฏิบัติหน้าที่งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. ปฏิบัติหน้าที่สอนลูกเสือสามัญ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ตลอดระยะเวลาการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ดังนี้ ด้านที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน
วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัย และรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือ คือสังคหวัตถุสี่ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน และยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรม จริยธรรม เข้าไปในบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้
จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรักและศรัทธาต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ
การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมของศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้จักขยัน ประหยัด และอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ เชื่อมั่น เห็นคุณค่า ไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมี ถ่ายทอดให้กับผู้เรียน โดยไม่ได้ปิดบัง ข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ พยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพ ทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย มีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบ นำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนน เพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบ และรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ให้ทราบต่อไป การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด การแก้ปัญหา สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น รู้จักดูแลรักษาความสะอาด จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิค กระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง เรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการ สุภาพ อ่อนน้อม ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงาน และปรับตัวเข้ากับผู้เรียน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีความขยันอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกับกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป และทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและเต็มศักยภาพ รวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์ และใช้ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียน
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 ขอขอบพระคุณค่ะ